ขอดูของต้นนะ
ดูอะไร
ดูสายต้น
อ๋อ เดี๋ยวนะ แม่ถ่าย
ดูตอนนี้ก็ได้
แม่ถ่ายจนการ์ดแม่เต็มเลยเมื่อกี้ พี่ตาหวานเลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ
พี่ตาหวาน ไม่ได้ตาหวาน
พี่ตาหวานมีพี่กับน้องชื่ออะไรคะ
มี
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์
เอา นึกว่าตาอะไรด้วย <laughs> นึกว่าตาคม
ตอนนี้ 5 นาทีเอง อันนี้กี่นาทีดูก่อน อันนี้ไม่ใช่แข่งจริง แข่งจริงหลังจากนี้ แข่งจริงหลังจากนี้ กดที่นี่เลยก็ได้ มันได้จบ จบวิดีโอเลย อันนี้สตาร์ทแข่งนะ 10 นาทีนะ
โคตรเย็นเลยอะ ใช้ได้นะ
จะได้ยัง
ว่าต้นได้ถ้วยสองถ้วยมั้ง 363 ดีกว่าเพื่อน 333
ยังมี อีก
ใช่เหรอ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นมันเด็กด้วย ต้นนั้นได้อยู่แล้ว เพราะว่า 363 ได้เก้า สามไซเคิลนั้นมัน ต้นมันได้เก้า เพราะว่ามันต้องได้ไง เพราะว่าใครทำได้เก้าเลย
อาจจะมีเจ็ดก็ได้นะ คนที่ได้เจ็ดอะไรเนี่ย
ไม่มีอยู่แล้ว สองคนนี้ไม่มีอยู่แล้ว
ตอนบ่ายโมงจะมีเด็ก
แต่บางทีอาจจะมีคนหนึ่งไอซีกัน เออ อาจจะ
บ่ายโมงถึงบ่าย 2 เขาจะให้เด็กที่ว่าไม่ได้มาตอนเช้ามาเล่นรอบแรกด้วย
ไม่